หรือในล่าสุดกรณีคุณขนุนศิรภพค่ะนักศึกษาปริญญาโทวัย ยี่สิบสาม ปี สดๆร้อนๆเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กรณีปราศัยในการชุมนุมวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนปี หกสาม ให้จำคุก สาม ปีลดเหลือ สอง ปีโดยไม่รอลงอาญา เมื่อส่งเรื่องประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันด้วยเหตุผลที่ว่าคดีมีอัตราโทษสูงมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีทำให้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ขนุนถูกขังระหว่างพิจารณาคดีมาสิบกว่าวันแล้วค่ะ เมื่อทนายความเข้าเยี่ยมเขาฝากคำสั้นๆมาบอกกับทุกท่านว่าผมอยากเรียนต่อ คำถามคือทำไมผู้ถูกดำเนินคดีเหล่านี้ถึงไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวในกระบวนการยุติธรรมคะนี่คือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่ทุกคนต้องได้รับอย่างเสมอภาคเท่าเทียมการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดคือหลักสากลค่ะเรียกว่า presumption of innocence เป็นองค์ประกอบสำคัญของหลักนิติธรรมที่ท่านบอกกำลังจะฟื้นฟู วันนั้นพวกท่านก็ยืนยันในสิทธิ์ข้อนี้วันนี้ลืมไปแล้วเหรอคะเมื่อครั้งผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องสิทธิประกันตัวดิฉันก็ยังจำได้ดีในแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราก็มีเราเราท่านท่านออกมาเรียกร้องต่อรัฐบาลประยุทธ์กันมากมายวันนี้ท่านทำได้มากกว่านั้นอีกทำไมท่านไม่ทำซะแล้วล่ะคะ ดิฉันคิดว่าเราต้องยืนยันร่วมกันว่าหลักการนี้สำคัญเพราะมันจะคุ้มครองเราทุกคนเพราะทุกคนเราตรงนี้มีสิทธิ์โดนกล่าวหาได้หมดแต่หากเราถูกกล่าวหาศาลจะคุ้มครองเราและให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและอัยการในการพิสูจน์ว่าเราผิดไม่ใช่เรามาพิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์หลักการนี้มันคุ้มครองเราจากการถูกกล่าวหาการกลั่นแกล้งทางการเมืองด้วยแล้วไหนหลักประกันสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิในการประกันตัวที่ทุกคนควรมีคะ ท่านประธานคะ และซึ่งจริงๆแล้วโดยทั่วไปการฝากขังระหว่างดำเนินคดีอาญาจะนำมาใช้เพียงชั่วคราวและจะนำมาใช้เป็นมาตรการสุดท้ายเท่านั้นนะคะคือถ้ามันมีมาตรการอื่นที่ป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีหรือไปยุ่งกับพยานหลักฐานหรือไปก่อเหตุอันตรายก็ต้องใช้มาตรการอื่นก่อนเพราะในระหว่างที่ถูกขังอะค่ะตำรวจไปหาข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมมาได้แต่คนที่ถูกขังอยู่ไปหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ได้ แล้วสุดท้ายหากเขาเหล่านั้นถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดใครเป็นผู้รับผิดชอบต่อเวลาที่พวกเขาเสียไป ใครจะชดใช้ต่อเสรีภาพของประชาชนที่ถูกริดรอน เรื่องนี้เป็นภาพสะท้อนชัดที่สุดว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะเพราะถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนจริงๆประกันตัวได้ตั้งแต่ชั้นตำรวจแล้วท่านนายกรัฐมนตรีปัดความรับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าการประกันตัวเป็นเรื่องของศาลทุกคดีค่ะท่านประธานถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นตามตำรวจสามารถปล่อยตัวชั่วคราวผู้ที่ถูกกล่าวหาได้เลยไม่ใช่ว่าฝากขังฝากขังอย่างเดียวแล้วก็ส่งให้ศาล กับบางกรณีนะคะนักโทษหนีคดีไปแล้วสิบห้าปีกลับมายังได้รับการประกันตัวเลยค่ะ ปรากฏการณ์ที่สามในรัฐบาลคุณเศรษฐา มีการยัดคดีรุนแรงโทษไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการค่ะ ในกรณีที่ชัดที่สุดคือกรณีของตะวันกับแฟรงค์เรื่องมันเกิดจากการไปบีบแตรไปมีปากเสียงกับตำรวจที่ปิดกั้นทางด่วน และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรบจราจรดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจริงๆมันก็ได้สัดส่วนอยู่แล้วดิฉันต้องชื่นชมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสติมากควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากแต่หลังจากนั้นก็มีการไปปั่นเรื่องนี้เกินจริงกลายเป็นการคุกคามขบวนเสด็จหลังจากนั้นไม่นานท่านนายกรัฐมนตรีก็ทวีตข้อความว่า ผมและคณะรัฐมนตรีไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องสถาบัน ผ่านมาหลังจากนั้นไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านท่าทีของเจ้าหน้าที่เปลี่ยนไปทันทีค่ะศาลออกหมายจับทั้งสองคนด้วยความผิดตามพรบคอมและประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกฐานยุยงปลุกปั่นซึ่งมันไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการที่เกิดขึ้นเลย ท่านประธานสังเกตเห็นอะไรไหมคะพอใบอนุญาตมาคดีรุนแรงมาเลยนี่คือการยัดข้อหารุนแรงที่เกินควรค่ะที่น่ากลัวคือมันเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกฐานยุยงปลุกปั่นเป็นความผิดในหมวดความมั่นคงมีโทษสูงถึงเจ็ดปีเป็นข้อหาหนักแล้วเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเป็นเช่นนี้จะเป็นเพราะอะไรได้อีกนอกจากเต้นไปตามคำพูดของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แล้วเมื่อยัดข้อหารุนแรงแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อกันเป็นลูกโซ่ค่ะจับกุมแล้วก็ฝากขังเมื่อข้อหาอัตราโทษสูงก็ไม่ได้รับการประกันแล้วนี่ไม่ได้ประกันตัวมาสี่ผัดแล้วนะคะจนถึงวันนี้มีการอดข้าวอดน้ำเกือบห้าสิบวันเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะกรณีนี้น่าเป็นห่วงมากว่าอาจจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา